สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ แปด เทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัย การหยุดรถอย่างกระทันหัน แบบรถที่ไม่ใช้เบรก เอ บี เอส ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ เหยียบเบรกแรงๆ โดยไม่ต้องถอนเบรก ขอไข่ เหยียบคลัตช์ก่อนแล้วจึงเหยียบเบรก คอควาย เหยียบเบรกและคลัตช์พร้อมๆกัน งองู เหยียบและปล่อยเบรกสลับกันย้ำเบรกแบบซ้ำๆ เฉลยงองูครับ เหยียบและปล่อยเบรกสลับกันย้ำเบรกแบบซ้ำๆ รถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงและเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน รถที่ไม่ใช้เบรก เอ บี เอส จะมีผลอย่างไร กอไก่จะหยุดรถได้ตามระยะที่กำหนด ขอไข่ ล้อจะล็อกและรถจะหมุน คอควาย รถจะค่อยๆชะลอความเร็วลง งองู ล้อจะล็อกและรถจะหยุด เฉลยขอไข่ ล้อจะล็อกและรถจะหมุน ขณะขับรถยางแตกจะมีอาการอย่างไร กอไก่ พวงมาลัยรถจะไร้น้ำหนัก ขอไข่ พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง คอควาย รถหยุดอย่างกระทันหัน งองู เบรกจะไม่ทำงานครับ เฉลยขอไข่ พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง ในขณะที่ผู้ขับรถยางแตกหรือระเบิด ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ คุมสติ รีบบังคับพวงมาลัย ลดความเร็วลง และไม่ควรเหยียบเบรกแบบกระทันหัน ขอไข่ รีบเหยียบเบรกให้เร็วที่สุด คอควาย หมุนพวงมาลัยอย่างรวดเร็วเพื่อหลบเข้าข้างทาง งองู ปลดเกียร์ว่างแล้วรีบเหยียบเบรกครับ เฉลยกอไก่ คุมสติ รีบบังคับพวงมาลัย ลดความเร็วลง และไม่ควรเหยียบเบรกแบบกระทันหัน ในขณะที่กำลังขับรถ ถ้าฝากระโปรงหน้ารถเปิด ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ลดความเร็วและจอดเข้าข้างทาง เพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ขอไข่ หักเลี้ยวรถเข้าข้างทางทันที เพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย คอควาย เบรกแบบกระทันหัน งองู เหยียบคันเร่งให้มิด เพื่อฝากระโปรงจะได้กระแทกปิด เฉลยกอไก่ ลดความเร็วแล้วจอดเข้าข้างทาง เพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ข้อใดเป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นเมื่อรถเกิดไฟลัดวงจรกอไก่ หาผ้าหนาๆมาตบ ขอไข่ ตัดกระแสไฟ หรือหาทางงัดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน คอควาย วิ่งหาน้ำมันมาราด งองู ใช้ทรายสาดใส่ครับ เฉลยขอไข่ ตัดกระแสไฟ หรือหาทางงัดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน การปรับระดับที่นั่งคนขับห่างเกินไปจะมีผลอย่างไรกอไก่ ทำให้เข้าเกียร์ได้ง่าย ขอไข่ ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นชัดเจนดีมาก สามารถตัดสินใจได้ดี คอควาย บังคับพวงมาลัยลำบาก ใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก เกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ครับ งองู ทำให้เบรกสะดวก เฉลยคอควาย บังคับพวงมาลัยลำบาก ใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวก เกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ครับ การตรวจสอบว่าเข็มขัดนิรภัยยังใช้งานได้ดีหรือไม่ควรตรวจสอบอย่างไรกอไก่ กระตุกดึงสายเข็มขัดอย่างรวดเร็ว แล้วสายเข็มขัดต้องล็อก ขอไข่ ดูว่าเป็นของใหม่หรือไม่ คอควาย ดูว่าเข็มขัดมียี่ห้อหรือไม่ งองูต้องมีสีเข้มๆครับ เฉลยกอไก่ กระตุกดึงสายเข็มขัดอย่างรวดเร็ว แล้วสายเข็มขัดต้องล็อก ถ้ารถเสียหลักลื่นไถลพร้อมเสียการทรงตัว ควรปฏิบัติอย่างไรเป็นลำดับแรกกอไก่ รีบเข้าเกียร์ต่ำเพื่อชะลอความเร็ว ขอไข่ ค่อยๆ เหยียบแป้นคลัตช์ คอควาย หมุนพวงมาลัยไปซ้ายบ้าง ขวาบ้าง งองู ลดความเร็วจากพวงมาลัยให้มั่น เฉลยงองูครับ ลดความเร็วจากพวงมาลัยให้มั่น การจอดรถชิดขอบทาง ล้อหน้าควรอยู่ในลักษณะใดกอไก่ หันเข้าหาขอบทาง ขอไข่ อยู่อย่างไรก็ได้ คอควาย ตรงและขนานกับขอบทางหรือฟุตบาท งองู หันออกจากขอบทางครับ เฉลยคอควาย ตรงและขนานกับขอบทางหรือฟุตบาท การเข้าเกียร์ถอยหลังขณะรถยังไม่หยุดนิ่งมีผลเสียอย่างไรกอไก่ ไม่มีผลต่อส่วนใดของรถ ขอไข่ เข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติ คอควาย ทำให้น้ำมันเกียร์หมดเร็ว งองู เครื่องยนต์กินน้ำมันเครื่องครับ เฉลยขอไข่ เข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติ การขับรถถอยหลังควรใช้ความเร็วระดับใดกอไก่ ถอยช้าๆแล้วใช้ความระมัดระวัง ขอไข่ ถอยแบบไหนก็ได้ คอควาย ถอยเหมือนกับเดินหน้า งองูใช้ความเร็วตามสภาพของรถครับ เฉลยกอไก่ ถอยช้าๆแล้วใช้ความระมัดระวัง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ